เอาตอนนี้อยู่เกม Roblox แล้วตอนนี้ผมอยู่กับน้องนะโอเค ปาไปเรา อย่าได้รังผึ้งอะทำไง
อ่ะมาเดี๋ยวเราทำให้นะเราต้องไปเอานั้นก่อนเอาผึ้งก่อนเดี๋ยวเราปา
โอเค เป็นผึ้งเป็นผึ้งเป็นผึ้งไงแล้วเราเป็นผึ้งได้ยังไง ต้องไปเอาตัวผึ้ง
อ๋อ เรากินน้ำยาเข้าไปใช่ไหมเราก็จะกลายเป็นผึ้งแล้ว
ใน
ผึ้งตัวเล็ก
แล้วเราทำยังไงน้ำยาถึงจะได้มา
ๆเดี๋ยวเราไปเอาผึ้งมา
โอเคได้
เราแป๊บ
อันนี้คือปีกผึ้งนะครับ <laughs> ตึ๊ก
ปีกผีเสื้อหรือเปล่า
เป็นผึ้ง
อันนี้ปีก อันนี้ปีกผีเสื้อนะ
อันนี้เป็นผึ้ง
ปีกผีเสื้อ
ปีกผึ้ง ปีกผึ้ง
ปีกผึ้งสีขาว
อันนี้ปีกผึ้งฮันนี่วิง
อ้าว
ไปไหนกลับบ้านใช่ไหม
ใช่กลับบ้านแล้วก็ใส่ผึ้งเข้าไป
เอาเดี๋ยวได้อะไรมาเนี่ยเอาได้ผึ้งมานะครับโอเค
แล้วก็กลายเป็นผึ้ง
เอาวาร์ปกลับได้ไหมเนี่ย
วับกลับได้
ได้เออว่ากลับได้ โอเค กดล้างน้ำกดล้างหม้อนะครับล้างหม้อยัง
กลายเป็นผึ้งแล้วผึ้ง
โอ้ยล้างหม้อนะเสร็จเอาแค่ผึ้งตัวเดียวเราได้เลยใช่ไหม
พี่เป้อยู่ไหนเหรอ
เอาผึ้งตัวเดียวได้เลยหรือว่ายังไง
น่าจะใช่เอาน้ำยากระเป๋าก็ได้น้องกำลังบินอยู่
เอาได้ไป
ไป
ไป
พี่เป้หาดอกไม้ได้ยังหาดอกไม้ได้กี่อันแล้วเหรอ
ยัง
นี่ไงดอกสีขาวสี
เอาตอนแรกเอาสีอะไรไปตอนแรก
ตอนแรกเราต้องเอาสีขาวก่อนแล้วสีแดงมันอยู่ตรงภูเขาไฟตรงนั้นเรา
เออมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวดูก่อนว่ามันครบยัง เดี๋ยวเขาดูก่อนว่าได้ผึ้งเท่าไหร่ละ B O L นะครับผมโอเคเออหมุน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  what เอ้ย
พี่เป้โปอันนี้นี่ไง
อ๋อ โอเคไปดูก่อน
เราได้แล้วนี่ไง
เอ้ยได้แล้ว เอาทำไงเราได้แล้ว
อ๋อเราจะต้องเอาดอกไม้ให้เต็มอันนี้ให้หมด5อันนี้
โอเค โอเคไปหาอย่างอื่นไปหาอย่างอื่นไปหาอย่างอื่น
ระหว่าง โอเค
ไหนไปทางไหน
ไปที่ลาวาก่อนทาง
เอาออกไงเนี่ย โอเค
ผิด
เอ้ยดอกไปดอกบัวไปดอกบัวไปดอกบัวกันเอาดอกบัวกันก็ได้
ดอกบัวอยู่ตรงนั้นมันอยู่ไกลเอาอันนี้ก่อนก็ได้
เหรอ
ลาวามันอยู่พี่เป้จะไปทางไหนก็ไปเลยเราไปกลับบ้านแล้วไปเอาผึ้ง
เอามาใช้ได้เหรอ
ใช้ด้วยกันได้ขนาดลาวายังเล่นกันได้เลย
เอาแล้วไปเอาเลยได้ไหม
เอาได้เหรอ
เอาเลยแบบเอาเสร็จโตไว้อะ ได้ไหม
เออ
ไหน
อันเผื่อหยิบได้พี่เป้ตอนนั้นตรงนี้มันหยิบได้หรือเปล่า
เอาไงต่ออ่ะเก็บนี่เก็บยังนี่เก็บแล้วใช่ไหมแบบเนี้ย
เออมันใหญ่ถ้ามันใหญ่อย่างนี้แปลว่ามัน
เฮ้ย เก็บไม่ได้ไม่ใช่เอาไปเอาไปที่เปียวาง เอาไปออกไปได้ไหม
หยิบไม่ได้อ่ะ พี่เป้ต้องเอาของพี่เป้ออกแล้วเราจะพาพี่เป้ไปหาตรงนั้นลาวาตรงนี้ก่อนเอ้ย
โอ้ย
ตรงซ้ายตรงนี้ก็ใกล้ๆนี่
เออไป
ตรงนี้ก่อนก็ได้
ดูตัวหกเต็มเลยแต่ละคนเฮ้ยนี่บอลนี่ไงอันเล็ก อันเล็กอันเล็กอันเล็กไปเก็บไม่ได้ ไม่ใช่เก็บไม่ได้
มันเป็นของคนอื่นไง
โอเคโอเคมาละมาละไปมาละ
ตรงนี้ดอกไม้สีแดงนี่เราได้แล้ว
โอเคอันนี้คือภารกิจเก็บดอกไม้นะครับผมหานี่คมนั่นเองนะ
ต้น
มาได้ไป
ไป ด้านบน ดอกไม้สีแดงอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวขึ้นไปไม่เห็นมีนะขึ้นไปอ่ะ
ลองขึ้นไปดู
เนี่ยเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเอาอันนี้ไปไว้ก่อน
เดี๋ยว
เอานี่อันนี้ดอกสีชมพูไว้อยู่ตรงเนี้ย
ไม่มันคนละอันนั้นมันคนละอันดอกไม้
อ๋อโอเคไปนึงเก็บอันนี้ก่อน
ไปรอที่ด้านบนภูเขาไฟ
โอ้โหภารกิจมันยาวนานมากภารกิจนี้นะครับก็คือการเก็บ
พี่จะบินทำไม
ต้องเข้าล่างนะครับ บีโอลี่ไปเข้าไปไปละ มาแล้วตอนนี้ครับ โอเคไปนึง เก็บดอกอะไรมาดอกสีแดงไปนะครับ lava flower โอเคไม่ใช่ต้องอันนี้ cactus flower นะครับ ใส่เข้าไปโอเคครับเหลือ lava sunflower นะครับแล้วก็ อะไร water lily นะครับ ถ้าทำเป็น water lily เหรอ
มันก็ลิลลี่ดอกบัว
ใช่ โอเคมาละ บนภูเขาไฟเหรอ
ไม่ใช่อันนี้มันทานตะวันดอกไม้ก็ถั่วยักษ์
เอาได้ถั่ว มันคือถั่วเหรอ
ใช่มันคือถั่ว
กำลังบินขึ้นไปกำลังบินขึ้นไป บินอย่างช้าเลย เออ บินไปมาละมาละตรงไหนเข้าไปตรงไหน
เอาลงไปเลย
ลงไปได้เลยเหรอ
ได้
อ๋อตอ๋อดอกตรงนี้
โอเคใส่ไป
ได้ยัง ได้หรอ
ใช่ได้แล้วถ้าถึงอะไรมีอะไรที่มันเป็นแบบ
ไป หยด
เอฟเฟกต์ เหลืองๆอ่ะแปลว่ามันถึงน้ำผึ้งแล้ว
เอ้ยตอนนั้นมีสนามแข่งรถด้วยใช่ไหมสนามแข่งรถ
ใช่
เอ้ยมาใหม่เหรอไม่เคยเห็น
มานานแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่เคยเห็นเลย
มันเหลืออีก ดอกบัวพี่เต้จะเอา
ดอกบัวกับ
ดอกนะตอนนี้อยู่ดอกอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้
ดอกบัวกับดอกอะไรวะเดี๋ยวลืมละ อันได้
ดอกบัวอยู่ตรงสระน้ำ
ตัวนี้ป่ะ
สีชมพู
เอ้ยไม่ใช่ลาวานี่ ผิดดอกไอ้ดอกนี้นะครับโอเค อ๋อเหลือดอกทานตะวันกับดอกบัวโอเคครับ
โอเคลงมาด้านล่าง
Water Lily ด้านล่างไหน
นี่ไง ด้านล่างทางออก
อ๋อออกไปดิ อ๋อหมุนหมุนหมุนตัวหมุนโอ้ย
กดสีม่วงได้ไหมเห็น
การบินแปลกๆอะเฮ้ยสีดอกอันนั้นดอกสีเหลืองแล้วนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ดอกบัว ดอกบัวบนล่าง
อ๋อคือคนเล่นเยอะมากเกมนี้นะครับผมเราก็เป็นผึ้งน้อยนะครับ
นี่ดอกบัว
บัวนะครับผมปุ๊บ เอ้ยข้างน้ำมีอะไรไหม
ข้างน้ำมันจะมีปั๊ม ให้
อ๋อ เข้าไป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 
ธนู
โอเคเราเนี่ยได้มาแล้วนะครับ
แล้วก็เอาไปเก็บแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะ
ที่เราอยู่ตรงไหนอะ
แล้วก็แบบแค่แบบ นก
What
เนี่ยทางนี้เราก็ได้บินแล้ว
มันบินเท่ากันแล้วไม่ได้ช่วยหรอก เริ่มมาสีเอ้ยเดี๋ยวเราหาอยู่ไหนนะ
เข้าไปต่อเลย
เข้าไปครับปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเราเข้าได้อย่างง่ายดาย
ง่ายได้
โอเคเดี๋ยวสุดท้ายนะครับผมในวันนี้ภารกิจของเรานะครับ
นี่
ไปลงมาลงมาลงมา ออกไหนรู้ออกไหนลืมแล้ว โอเคออกมาละออกมาละ
ยังบินตามประมาณ
เอ้ยข้างคืออะไร
อย่าลงไปด้านล่างด้านล่างเป็นที่ซื้อของ
เอ้ย ไหน
ไปด้านบนด้านบนมันจะเห็นเร็วกว่า ปิ้ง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 
ลงนี้เหรอ
ใช่ลงดูตรงนี้จะดีจ้ะ
อ๋อ ก็คือเข้าตารูได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่หรือเข้าตามตรงนั้นก็ได้แต่ตรงนั้นจะใกล้ต้นไม้มากกว่า
เอ้ยเท่ากันเปล่าเนี่ยเท่ากัน เอ้ยตัวนี้มีนกด้วย
ตรงนั้นมีนกแต่ว่าอันนั้นเก็บไม่ได้หรือเปล่า
มันคืออะไรทำไมเก็บไม่ได้ โอเคครับแกก็ไม่ต้องเก็บนะเอ้ยตรงนี้มีเหมือนมีที่ไต่มาใช่ไหม เราต้นไม้
ใช่เป็นปลากั้วไว้เอานกอะ
เอาได้นกยัง
เอานกอยู่
ได้ยังนก
พี่เป้ได้นกหรือยัง
ได้แล้วมั้ง
จะเอามาทำไม ทิ้งลงไป
โอเคไปเข้าไป ตอนนี้คือเขาเรียกว่าผึ้งจับนกนะครับ ขี่ไปปุ๊บ โอเคเอาดอกไปทิ้งลงนะครับผมแล้วไงต่อเอานี่เหรอ
แล้วก็เอาด้านล่างไง แล้วเราจะเอาหูผึ้งออกยังไง
อันนี้โครมได้แล้ว
ขึ้นออกไปแล้วโอเคลงไปด้านล่าง
โอเคได้อันนี้โครมมานะครับผม รังผึ้งนะเอาถ้าออกไหนเนี่ย
โอ้ยนี่
ฮะ ฮะ เดี๋ยวถ้าออกอยู่ไหนอ๋อนี่ไงนี่นี่โอ้โห โอเคไปไปไป วาร์ปกลับ จะวางได้ไหม
ใครนี่นกใครนี่
เอาอันนี้ของใครเนี่ย
ไหน
เนี่ยวางไม่ได้เอาวางได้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 ละโอเควางได้แล้วครับผมตอนนี้ ได้เวลากลายร่างได้เวลากลายร่างเป็นคนปกตินะครับผมโอเค
นก
นกนี่มีแล้วนะ เอ้ยนี่มันของใครมันติดอยู่เนี่ย มันเก็บรังผึ้งไม่ได้ โอเคต้องหยิบรังผึ้งมาแบบนี้ ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ใส่นกเข้าไปนะครับ
เอาได้เอาได้
ใส่ปลาเข้าไปดูที่ได้เอฟเฟกต์อะไรมาครับมี fish honey honey bee wing ไงปกติ sleepy bee เอาไปเอาไป spawn potion ออกมาครับผม เอาไปเอาไปเอาไปกินเอาไปกิน เฮ้ย โอเคเอาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมมาข้างกันข้างกันเท่ไหม โอ้โหตัวโคตรใหญ่
นี่ของเขาน้ำมือของปอมีของเขาไม่ใช่อย่างนี้เลย ก็ไม่ถูก
อ๋อเป็นมีปีกครับแต่บินได้อยู่แล้วนะ เฮ้ย
อู้
มาทำยามาต่อสู้ดิ
เราจะต้องใช้พริกมันจะได้เกิดไฟไหม้ เลือดแค่50เอง
โจมตีโจมตีโจมตีไงขอยาหน่อยขอยาหน่อย
50 เลยเหรอ
เฮ้เฮ้
อันนี้มากับเปาเอาไป
โอเค
อย่าเพลอกินนะเอาไปใส่ตรงปืนระเบิดตรงนั้นน่ะ
โอเค
ตรง
ใส่เข้าไป ปุ๊บปุ๊บโอเค คือใช้พี่อย่างเดียวเหรออาวุธอ่ะ
พริกหรือระเบิดก็ได้นะ
โอเค
หรือจะเอาน้ำยาอย่างอื่นก็ได้แต่ระเบิดกับพริกมันจะรุนแรง
ตอนนี้เรามีอะไรบ้างเรามีอันอะไรคือระเบิดอันนี้คือระเบิดเหรอไม่ใช่
ระเบิดมันคือการแบบเนี่ย
อ๋อแต่เราใส่น้ำยาอะไรก็ได้ใช่ไหมน้ำยาปีอะไรก็ได้ใช่ไหม
น้ำยา
มีชิลลี่ครับชิน
แต่ว่าปีกกล่องมัน
เอ้ยมัน โว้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  โว้โว้โว้
น้ำยาไปเต็มเลย
สปา potion ออกมาโอเคเราได้ยาพิษมาครับผม hot potion นั่นเองนะ โอเค ดูมาดูมาละ
เต้มาน้ำยากระเป๋าสีมี5 ขวด
เอ้ยเดี๋ยวน้ำยาตกโอเค ใส่เข้าไป เอ้ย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 ทำไมบอสเลือดเพิ่มอ๋อมันจะค่อย burn บอสใช่ไหม โอเคมาแล้วก็มาขนยานะ <laughs> ลักลอบขนยานะตอนนี้ยิงบอสนะครับผม
อ้าวน้ำยาพอหายไปแล้ว
โอเควางครับผมปุ๊บเอ้ยข้างๆมี เอาอย่างเงี้ยตอนนี้เริ่มยิงแล้วตอนนี้เริ่มต้องสแปมบอสไปเรื่อยๆนะประมาณนั้น โอเคคาบยาคาบยาเดี๋ยวไปใส่ให้ ใส่ยาไก่ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ต้องใกล้ๆใกล้ๆอย่างนี้โอเคใส่ไป ปิ้วปิ้วไม่เป็นนะเดี๋ยวเราไปค้ายาที่แบบคิดว่ามันมีอันตรายต่อบอสนะคุณมั่นใจว่ามันต้องเป็นยาอะไร เข้ามาเข้าใหม่ เข้าใหม่เข้าใหม่ มีน้ำยาปลานะครับผมมีนกด้วยเอาเข้าไป สวีม <laughs> น้ำยาสวีมมาด้วยโอเค อู้มันเอ้ยมันยิงมันโยนมาละโยนมาละ โอเคไม่พยายามหลบๆก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไป ปุ๊บ
เต้ไปอยู่ตรงนี้
โอเคมาดิมาดิ
กับเต้เต้อยู่ใกล้ๆหรออยู่ไกล
เฮ้ยทำไมไปไกลจังเลยอะ
เต้อยู่ทะเลทรายของเปาอยู่ตรงที่มันมีบ่อปลา
โอเคโอเค ยิงบอสยิงบอส รู้สึกเหมือนจะไม่ตายแน่เลย
มันตายอยู่ถ้าเราช่วยกันนะแต่ถ้าเราไม่ช่วยไม่อยู่ตรง
โอ้เอ้ยเอ้ยทำไมอยู่บนฟ้า
เยอะแต่ว่าเขาไม่ค่อยช่วยนะ
โอเคนะครับผมอุ้ย อุ้ย